Hello everybody. We are walking today and we are very tired. Oh, how can I go back to another way? We can't, don't we? Okay. Okay. Morning. เห็นไหมคะบ้านสวยสวยเพื่อนๆ Yeah, got to do it this way. บ้านสวยๆค่ะ สวยงามมากเพื่อนๆ อันนี้สามารถสร้างเป็นโรงแรมได้เลยนะคะเพื่อนๆ พี่ภาก็ให้เพื่อนๆดูทั่วๆเลยนะคะ Hmm? Yeah, I know. This this will do something as well, isn't it? Look, the garage big more than some people house. ตรงนี้บอกได้เลยนะคะว่า <laughs> เขตของคนที่มีงานมีการทำ you know not long Steve and Jenny can buy the house like this you know
Hmm.
because they earn a lot money. Your dad say Steve going to earn, he try to get to eighty thousand you know That good, isn't it? เพื่อน เดินไปตรงไหนก็มีแต่ผลไม้ค่ะข้างทาง <laughs> ผลไม้ฟรีค่ะ Hi นิกกี้ Don't make dirty eye. สวยไหมคะ บ้านเขานะคะ ไม่ใช่บ้านพี่ภานะคะทุกคน <laughs> แต่อยู่เลยบ้านพี่ภามานิดเดียวเองนะคะ ก็ <coughs> ตรงที่หมู่บ้านที่เราอยู่เป็นหมู่บ้านสงบค่ะ เอ่อ อยู่ใน ถ้าถ้าพูดเป็น ภาษาอังกฤษนะคะว่า area ที่ ที่ดีนะคะ เป็น area ที่สงบนะคะ ที่อยู่กันอย่างสงบแล้วก็เกรงใจกันนะคะ เห็นไหมคะ ดอกไม้สวยสวย สวยงามมากเลยค่ะ ทำไมพี่พามชอบออกมาเดินมาแอบมองดอกไม้เขาคะ ไอโซโรบินเด้ ดูต้นไม้หน้าบ้านก็สิเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ใบสีม่วงค่ะ <laughs> น้องนิกกี้เหนื่อยแล้วค่ะ เหนื่อยไหมลูก เหนื่อย โอเคค่ะ พี่ภาก็ พาเพื่อนๆออกมาเดินแล้วก็ มาดู อยู่โอเค ดูหลังนี้สิคะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ สวยเนาะ This house beautiful เห็นไหมคะเพื่อนๆ มาลูก เร็วๆค่ะ เริ่มเดินช้าแล้วนะคะ เพื่อนๆดูบ้านหลังนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ พาชอบการตกตกแต่งบ้านเขา สวยสวยดอกไม้สวยมากเลย โอ้โห ดอกกุหลาบ สวยค่ะ สวยมาก บ้านก็สวย พี่ภาไม่ทราบว่า ดูหลังนี้นะคะเพื่อนๆ หลังนี้นะแก๊สระเบิดทั้งหลังเลยนะคะ เมื่อสองปีที่แล้วเพิ่งทำเสร็จนะคะ หลังนี้นะคะ แก๊สระเบิดค่ะ อุ๊ขอโทษลูก ขอโทษ ขอโทษ I'm not you I'm not you Okay I'm not you I'm ขอโทษ ขอโทษ <laughs> What you think today, darling? You were so going to be rain and this morning when you look out the window. But uh, good job we decide to come out because very sunny.
See, the sky was grey, wasn't it?
Yeah, now change now เนี่ย You dad say today gonna be uh, the weather gonna be very good. He look he look on the weather. Say bye bye to our friend. Say hello to our friend. มียาดมด้วยค่ะ Show your friend ยาดมยา Love นิกกี้ก็ to รบก็ to have ยาดม พอน้องเหนื่อยนะคะ เป็นมาตั้งแต่เด็กพอเห็นแม่เมื่อก่อนนะคะ เห็นแม่เหนื่อยแม่จะบอกยาดมแม่อยู่ไหน เดี๋ยวนี้พอน้องเหนื่อยยาดมยาดม <laughs>
ยาดม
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 ดม mean smell อยู่นะ for smell โอเคนะคะเพื่อนๆ พี่พาจะพาเพื่อนๆวิ่งข้ามถนนแล้วนะคะ โอเค darling <laughs> เดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะที่ ติดตามเราสองแม่ลูกนะคะเอ่อออกมาเดินกับเราเป็นเพื่อนเรานะคะ ขอบคุณมากนะคะนิกกี้ say thank you to our friend darling. What you say thank you?
Thank you for watching.
Yeah, don't forget to
Like, subscribe, share, comment.
มืดนะคะ มืดแป๊บหนึ่งนะคะพี่พาเดินมาแล้วแสงมันย้อนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ Love you all. <laughs> Can you turn off for mommy? Mommy got no hand.